สวัสดีค่ะ พบกับ Jingle Bell in the ยู เค นะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องนะคะ จาก Amazon นะคะ เดี๋ยวไปแกะพร้อมกันนะคะ ว่าในกล่องมันมีอะไรนะคะ โอเค ไม่ลีลานะคะ แกะเลยนะคะ ได้มานานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิปแกะกล่องนะคะ ไปดูนะคะว่ามันคืออะไร กว่าจะทำคลิปได้นะคะ ข้างข้างบ้านเขามาตัดหญ้านะ เสียงดังมากนะคะ เราก็รอเวลาเมื่อไหร่จะเสร็จ <laughs> จนแบบตอนนี้กี่โมงแล้วจนจะบ่ายแล้วนะ นี่นะคะ คือกระดาษนั่นเอง อ้าว ไม่ใช่นะคะ มันคือ มันคืออะไรนะคะ นี่ค่ะ อะไรเนาะ สีชมพู <laughs> อ่า พ่อบ้านเขาสั่งให้นะคะ มันคือ เอ่อ เป็นที่ เป็นเครื่อง ไม่ใช่เครื่องสิ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้ผมเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เรามันไม่ใช่ดัดดัดอ่ะ เออ ทำเป็น เออ ที่ม้วนผมนะคะ ปกติเราก็ไม่ได้ม้วนผมแล้ว เพราะม้วนไม่เป็นนะคะ นี่เขาก็จะมีที่กิ๊บหนีบมาให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีโบมาให้สองอันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ curl ribbon curly curly ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีสุขภาพผมที่เสียแล้วก็โดนความร้อนมากไม่ได้นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ในการทำให้ เอ่อ เขาเรียกอะไร ทำให้ม้วนผมได้โดยที่เราไม่ต้องโดนความร้อนจากเครื่องหนีบผม เครื่องม้วนผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ม้วนผมแบบธรรมชาตินะคะ แล้วเราก็จะ เอ่อ ใช้สเปรย์ที่จัดทรงให้มันแบบ ให้ผมมันอยู่ทรงนะคะ เออ ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป ไปลองเนาะว่าเออมัน มันใช้ยังไงนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเคย ใช้แล้วลองครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่า มันจะทำยากหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมุมไปห้องน้ำกันดีกว่านะคะ จะได้มีกระจกส่องด้วย กระจกอันนี้มันบานเล็กนะคะ โอเค ไปพร้อมกันเลยค่ะนะคะ อุ้ยผมเรายาวอ่ะ มันจะพอหรือเปล่า ในที่สุดก็สำเร็จนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่ชั่วโมง อาจจะทิ้งไว้จนถึงตอนเย็นเลยแล้วกันนะคะ